วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสายพานลำเลียงลวดแบนหรือ Flat End Wire Conveyor Belt สายพานลำเลียงลวดแบนเป็นสายพานที่มีคุณสมบัติพิเศษ และใช้งานในหลายอุตสาหกรรมมาดูกันว่ามันทำงานอย่างไร และมีลักษณะพิเศษอะไรบ้างครับ ลักษณะของสายพานลำเลียงลวดแบน สายพานลำเลียงลวดแบนทำจากลวดสแตนเลสที่มีการเชื่อมต่อกันเป็นแผ่นเรียบ ซึ่งทำให้มีความแข็งแรงทนทานและสามารถรองรับน้ำหนักได้ดี ลวดที่ใช้จะถูกแบนและเรียบทำให้พื้นผิว มีความเรียบเหมาะสำหรับการลำเลียงสินค้าที่ต้องการการเคลื่อนที่ที่มั่นคงและเสถียร การทำงานของสายพานลำเลียงลวดแบน สายพานชนิดนี้ทำงานโดยการหมุนวนของลวดแบนที่เชื่อมกัน ช่วยให้สินค้าหรือวัสดุสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น และไม่เกิดการลื่นไถลหรือเสียหายลักษณะของลวดที่แบน ช่วยเพิ่มความคงทนต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ต้องการความทนทานสูง ลักษณะพิเศษของสายพานลำเลียงลวดแบน หนึ่ง ทนทานสูง สอง ทนต่ออุณหภูมิสูง สาม ทำความสะอาดง่าย สี่ มีความเสถียรในการลำเลียง ตัวอย่างอุตสาหกรรมที่ใช้สายพานลำเลียงลวดแบน หนึ่ง อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม สอง อุตสาหกรรมการผลิตโลหะ สาม อุตสาหกรรมยานยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Eazy Conveyor เพื่อความรู้ดีๆเกี่ยวกับระบบลำเลียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ